ซึ่งสัญลักษณ์ของมิถุนเนี่ยนะครับมันคือราศีของการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ตรงกับ ราศีมีนด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่ได้ประโยชน์ นะครับก็คือข้อที่1เลยก็คือราศีมิถุนก็จะขยายเพิ่มขึ้นแต่ทีนี้ต้องเข้าใจความหมายของราศีมิถุนเนี่ยขยายเพิ่มขึ้นก็คือมิถุนก็คือการติดต่อผู้คน พบปะเจอผู้คนกิจกรรมที่จะต้องเดินทางออกไปพบปะผู้คนสัญลักษณ์คนคู่คือคนสองคนเท่านั้นคุณคนเดียวไม่ได้ นะฮะและสัญลักษณ์ในเชิงกิริยามันหมายถึงการเจอกันแล้วก็ฟังเพราะว่าหูมีสองปากมีหนึ่ง สัญลักษณ์ของกิริยาแล้วก็ถ้าสัญลักษณ์ถ้าในเชิงของความคิดจินตนาการเนี่ยมันจะเป็นสัญลักษณ์ของthinking ความคิดตรรกะแบบเหตุผลอะไรแบบประมาณเนี้ยฮะประมาณแบบ พูดคุย เหตุผลอะไรแบบนี้นะฮะแต่ยังไม่ใช่ขั้นลึกแบบปัญญา นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลัคนามิถุนเนี่ย นะฮะก็โดนเต็มๆเลยก็คือขยายตัวตน นะโชคทับตัวถ้าคุณเปลี่ยนแปลงตัวตนพัฒนาตัวตน